แต่ก่อน fan meeting สามารถจัดได้ในสถานที่ทั่วไปใช่ไหมครับ แต่ด้วยช่วงนี้โควิดทำให้ fan meeting ไม่สามารถจัดได้เหมือนแต่ก่อน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับว่า fan meeting ก่อนและหลังโควิดจัดกันได้ที่ไหนบ้าง สวัสดีครับ ผมอ๋องโซเอ็ดและนี่คือพอดแคสต์เหล้าเกาหลี Season 2 Presented by ส่องสื่อและโซเอ็ดครับ
Modernist Studio present เหล้าเกาหลี Presented by ส่องสื่อและโซเอ็ด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เหล้าเกาหลี Presented by ส่องสื่อและโซเอ็ดครับ
เหล้าเกาหลี EP นี้เป็น EP ที่
EP ที่ 6 ครับผม
เย่เรากลับมาแล้วนะครับ
หลังจากห่างหายไปนานนะครับ เนื่องจากห้องอัดเราปิดนะครับ แต่วันนี้ก็คือห้องอัดก็ยังปิด แต่ก็มีแฟนๆนะครับผมหรือเปล่าไม่รู้เรียกร้องกันมานะครับว่า
ครับ
เมื่อไหร่จะกลับมา
เมื่อไหร่จะกลับมา
เพราะว่า EP สุดท้ายที่เราลงไปเนี่ยก็อยู่ในช่วงปลายปีพอดีนะครับ แล้วก็
ใช่ครับ
ขึ้นเดือนมกรามาก็คือปิดเลย
ใช่ครับแล้วก็หายไปทั้งเดือนเลยพร้อมกับโควิดระลอกใหม่ที่เขาบอกมา
ใช่ครับผม
ไม่ใช่ระลอกสองนะเป็นระลอกใหม่
ระลอกใหม่นะครับซึ่งวันนี้อย่างที่ได้เกริ่นไปช่วงแรกว่าเราจะพูดเรื่อง
เออ
fan meeting ใช่ไหม
อืม
fan meeting กับ การไปดู concert ต่างกันอย่างไร
อ่ะต่างกันยังไงอ่ะ
fan meeting อะครับมันเป็นศัพท์ที่เข้ามาจากวงการเกาหลีค่อนข้างเยอะครับ fan meeting ชื่อก็บอกอยู่แล้ว
อืม
fan meeting
อืม
ศิลปินและแฟนคลับได้มาเจอกัน
อื
การได้มาเจอกันจะแตกต่างจากการไปดู
ม
concert อย่างแน่นอน เพราะว่าการดู concert ครับก็คือการที่ศิลปินมาร้องเพลงโชว์มาเต้นใช่ไหมครับ
อืม อืม
แต่การ fan meeting เนี่ยมันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แฟนคลับสามารถมีส่วนร่วมได้
อืม
แน่นอนว่าจะต้องมีโชว์ เช่นโชว์ร้องเพลงโช
อ่า
ว์เต้นเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับ
ครับ
แต่นอกจากนี้แฟนคลับยังมีโอกาสขึ้นไปเล่นเกมร่วมกับศิลปินได้ด้วย
อืม
อย่างเช่นมี การ เล่นเกม มีการถ่ายรูปรวม ลุ้นการเป็นผู้โชคดี มี Lucky Draw หรือ
อืม
มีสิทธิ์ได้ทำกิจกรรมกับดาราหลาย ๆ อย่าง
อ่า
ซึ่งตอนที่ผมอยู่เกาหลีเนี่ยผมก็มีโอกาสเหมือนกันครับ ได้ไปร่วม fan meeting ของศิลปินกลุ่มหนึ่งเป็นเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังแนวหน้าของเกาหลีเลย
อืม อืม อืม
บรรยากาศครับ จริงๆไม่เคยไป fan meeting เลยนะ แต่อันเนี้ยได้ไปเพราะว่าเป็นบัตรฟรีครับผม
อ่า
ด้วยความที่เราเห็นความว่าบัตรฟรีอ่ะก็คือตาลุกวาวพอได้ไปปุ๊บเข้าไปก็คือด้วยบัตรฟรีอยู่หลังๆ
<laughs> อ่า
เพราะว่ามันเป็นกลุ่มแบบ private นักท่องเที่ยวญี่ปุ่น
อืม
มาเที่ยวที่เกาหลีเพื่อที่จะมา fan meeting นี้
อืม
ก็ตาม step ครับ เริ่มต้นด้วยจากการที่มีเพลงชื่อดังของเขา
อืม
ศิลปินออกมา เต้นมาร้องเพลง
เป็นการเปิดตัวอะไรเงี้ยป่ะ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
เออ
เปิดตัวเสร็จปุ๊บก็จะมีพิธีกรเข้ามาครับสวัสดีทุกคนเป็นไงบ้างแนะนำตัวกันทีละคนก็จะมีเสียงแฟนคลับ
อืม อืม
แบบว่ากรีดร้องให้กำลังใจ อา <chuckles> อย่างงี้อยู่เป็นระยะๆนะครับผม
<laughs> เออ
ก็จะมีเสียงปรบมือครับแล้วก็
อืม
ให้พูดความรู้สึกวันนี้รู้สึกยังไงอันนี้เป็น
อ่า
pattern เลยนะ
เป็น pattern เลยอ่ะ
เป็น pattern ต่อไปก็จะเป็นโชว์นี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเพลงมาอีกสัก2เพลง
อืม อืม
แล้วก็จะมีการ เล่นเกมเกิดขึ้นอย่างเช่นเป็นการเปิดป้ายให้ศิลปินทำแบบนี้แบบนี้หรือการที่สร้างคำถามขึ้นมาให้ศิลปินเผาเรียกว่าเผาได้ไหมแบบว่า
อ่า อ่า
แบบเป็นการ
เผาวีรกรรมเงี้ยเหรอ
ว่าแบบว่าคนนี้เป็นอย่างงี้จริงไหมหรืออย่างเช่น
อ่า
ถ้าสมมติว่าเป็น fan meeting ช่วงที่กำลังมีผลงานนั้นๆก็แบบว่าเฮ้ยช่วงนี้การถ่าย MV เป็นยังไงบ้างอุ๊ยคนนี้กินเยอะคนนี้นอนบ่อยในกองอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบ step อย่างงี้แต่ถามว่าการเผาแบบนี้คือมีสคริปต์ล้วนๆครับ
อืม อ่า
<chuckles> มีสคริปต์แน่นอนแต่ก็ นอกจากนี้ที่หลายคนรอคอยก็จะมีการแบบว่าสุ่ม Lucky Draw
<laughs> อืม
ด้วย Lucky Draw ตรงเนี้ยบางทีอะเขาจะซ่อนไว้ใต้เก้าอี้อะครับแบบว่าลองหยิบใต้เก้าอี้ของคุณมาแล้วก็จะมี
อื ม
แบบเบอร์หรือแบบว่ามีเป็นแบบว่าเป็นสติกเกอร์ที่แตกต่างจากคนอื่นอย่างเงี้ยก็บอกว่า
อ่า
คนกลุ่มนี้ก็ขึ้นไปร่วมเล่นเกมกับศิลปินบนเวทีได้ ซึ่ง
อืม
แฟนๆก็จะมีโอกาสอย่างเช่นวงที่ผมไปดูอะสมาชิกค่อนข้างจำนวนหนึ่งเขาก็ให้จับคู่แล้วก็แข่งเป็นทีมครับ
อ่า อืม อืม
ซึ่งแน่นอนแหละมีความฟินแน่นอนได้ใกล้ชิดกับศิลปินเนาะศิลปินก็ได้แบบร่วมกิจกรรมกับ
อืม
นักแสดง
มีศิลปิน
ศิลปินได้ร่วมกับแฟนคลับ
กับ แฟนคลับ
ใช่ก็ บางทีก็อาจจะมีการแบบว่าได้ถ่ายรูปคู่กันตอนนั้นก็ถือืว่าแบบสร้างความประทับใจให้กับ
อ ม อืม
แฟนคลับได้เป็นอย่างดีครับ
อืม อืม
นอกจากนี้ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็จะมี fansign
อืมอืม fansign คืออะไรครับ
Fansign เนี่ยอย่างเช่นคนที่จ่ายบัตร VIP
อ่า
ราคาสูงๆ
อ่า
ก็จะมีโอกาสได้ถ่ายรูปอาจจะเป็น Group Photo หรือ
อืมอืม
ได้ถ่ายคู่กับศิลปิน
อืม
แล้วศิลปินอ่ะก็จะแบบว่า sign ให้ตรงนั้นเลยครับก็
อ๋อก็คือเซ็นให้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับผมก็เป็นหลายอย่างที่ทุกคนต้องการใช่ไหมครับนอกจากได้ใกล้ชิดศิลปินได้ถ่ายรูปแล้วและยังได้ลายเซ็นกลับไปเผลอๆบางงานครับก็จะมีโปสเตอร์ให้มีเสื้อให้
อืม อืม อืม
บางที่ก็แบบว่า ได้กอดเลยก็มีนะครับแต่ถ้าเป็นทางเกาหลีอะการได้ใกล้ชิดศิลปินขนาดนั้นมันอาจจะทำไม่ได้เท่าไรแต่ของที่ไทยก็ยังเห็นว่าแบบสามารถทำได้อยู่เนาะ
อืม อืม อืม
อืม
แล้วบรรยากาศหรือว่าการไป ครั้งนั้นรู้สึกประทับใจหรือชอบอะไรตรงไหนไหมครับรีวิวหน่อย
โอ้โฮจริงๆบอกก่อนเลยว่า รู้สึก เห็นเขาทาง YouTube เห็นเขาในแบบไลฟ์ในรายการเกาหลีต่างๆ
เออ
รายการเพลงอะ
เออ
Mnet อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าดีกว่า เพราะเรารู้สึกว่าวงเนี้ยเป็นวงที่ดังมาก แล้วงานค่อนข้างเยอะ แล้วเขาไปในงาน fan meeting อะรู้สึกเห็นเลยว่าเขาเหนื่อยอย่างแท้จริง
อืม อืมอืม
หน้าศิลปินจะมีแค่แบบคนสองคนที่หน้ายิ้มแล้วก็แบบว่าดู enjoy เพราะเหมือนก็ต้องเข้าใจศิลปินเนาะว่า
อืม
เขาต้องเต้นเพลงนี้ร้องเพลงนี้แบบทุกวัน
อ่า
หลายๆรอบอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบน่าจะเหนื่อยมากๆอะสีหน้าคือแบบเหนื่อยมากแล้ว
ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยปะ
ใช่แล้วเราด้วยความที่แบบเข้าไปดูแล้วด้วยคาดหวังอะเพราะเขาอยู่ใน3ค่ายใหญ่
อืมอืม
ไม่ขอบอกชื่อค่ายแล้วกันค่ายใหญ่มากๆแล้ว
อ่า
เราก็แบบเฮ้ยทำไม performance drop เยอะขนาดนี้
อืมอืม
อาจจะคาดหวังด้วยแหละคาดหวังมากก็เลืยผิดหวังค่อนข้างมากออกมาก่อนที่
อ ม
fan meeting จะจบด้วยซ้ำ
อื
อืมก็เลยคิดว่าถ้าเราจะไปดู
ม
fan meeting เนี่ยก็คิดว่าอยากไปดู fan meeting ที่ดีๆนะครับ
อืม แล้วในเมืองไทย fan meeting มันยังไงบ้างครับ
ขายเลยไหม
ขายเลยขายเลยนี่กำลังชงให้ขายอยู่
<laughs> ขายเลยนะครับผมอ๋อชงให้ขายแต่ในเมืองไทยเนี่ยด้วยความที่ว่า
ใช่
fan meeting วงที่เป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ประเทศไทยด้วยความที่เป็นวง
อืม
T-pop
อ่า
กำลังกลับมา
อืม
แต่ก็ยังไม่มีใช่ไหมครับเขาก็ต้องจัด
อืม
Thunderdome อะไรเป็นปกติแต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ
อืม
ทำให้ งานโชว์หลายงานนะครับถูกยกเลิกไปแต่ครับผมคุณ
อืม อืม
GMM Grammy เนี่ยครับผม
อ่า
ก็ได้รังสรรค์ผลงานมาตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วถูกไหมครับที่มีการดู
อืม
concert แบบ virtual อะครับผม
Virtual Concert
ใช่ โดยจะเป็นทาง GMMTV นะครับได้จัดทำอะไรแบบนี้ขึ้นมาแล้ว
อืม
อันนี้เราน่าจะ on air ในวันเสาร์นะครับในสัปดาห์หน้านี้ครับผมก็อยากจะโฆษณา เป็นงาน fan meeting ครั้งใหญ่นะครับผมเป็นออนไลน์นะครับดูได้ทาง
อืม
Thai Ticket Major ออนไลน์นั่นก็ชื่องานว่าต้นหนชลธี Let's See Live Fan Meeting นะครับ
อืม
ซึ่งงานแสดงเนี่ยจะเป็นแสดงวันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับผม Live Streaming by Thai Ticket Major Live นะครับเริ่มเวลาบ่าย 3 ครับผม
อืม
งานนี้เราจะได้พบกับ
พบกับใครครับ
พบกับใครเคยดูต้นหนชลธีไหมครับ
เคยดูเคยดูครับ
เป็นไงชอบปะ
ชอบ
ชอบใช่ไหมชอบใครเป็นพิเศษไหมครับ
เราชอบคู่ไอ
ไม้ท็อปแท็บเหรอ
เออไมท็อปแท็บ
ไม้ท็อปแท็บใช่ไหมส่วนผมชอบข้าวตังครับชอบเป็นพิเศษชอบมากชอบมากๆชอบมากๆมากๆคลั่งรักเนาะน้องมากนะครับก็จะได้พบกับ
อืม รู้แล้วว่าชอบรู้แล้วว่าชอบ <laughs> อืม
ป๊อตสุภกรนะครับผมข้าวตังธนวัฒน์ไม้ชินรัตน์ท็อปแท็บจิรกิจนะครับผมก็
อืม
4 คนนี้ แล้วก็น่าจะมีแขกรับเชิญคนอื่นด้วยแหละ ผมเดาไว้นะ
อืม
ก็จะมาโชว์ความน่ารักน่ารักนะครับ
อืม
ผ่านใน feel ของต้นหนชลธี
อืม
ให้ได้ดูกันนะครับผมโดยบัตรเนี่ยมี 2 ราคานะครับคือในราคา
อืม
690 บาท และบัตร VIP ราคา 1,200 บาทครับผม
อืม
ซึ่งราคาก็ไม่แพงเลยนะครับแล้วถามืว่า
อ ม
บัตร 690 บาทเนี่ยทำอะไรได้บ้าง แต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราอัด กันนะครับ ก็จะได้ random 300 ผู้โชคดีครับผม เข้าไปร่วมในซูมอยู่ข้างหลัง
อืม backdrop
เคย ใช่ backdrop ข้างหลังเวลาแบบว่า
อืม
กิจกรรมเห็นไหมที่ผมพูดไปตอนต้นใช่ไหมครับ จะมีกิจกรรมเกิดขึ้น
อ่า
ก็คือแฟนคลับกลุ่มนี้ที่ได้อยู่ในซูมอะครับ
อืม
จะมีโอกาสได้ร่วม
อ่า
เป็นผู้โชคดีได้ร่วมงานกับร่วมกิจกรรมกับศิลปินอย่างเช่นอาจจะมีถามคำถามครับแบบเช่น
อ่า
น้องข้าวตังทำไมน่ารักจังครับอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นคำถามที่พี่อยากถามอยู่แล้วหรือเปล่า
อาจจะ อยากถามจริงๆไม่ใช่เป็นประโยคคำถามนะครับ
<laughs>
แต่ยังเป็น
เอ้ย
ประโยคบอกเธอนะครับ <laughs> อยากจะบอกน้องข้าวตังว่าน้องข้าวตังน่ารักมากเลยครับ
อืม
ก็นั่นแหละครับ ก็อาจจะแบบได้มีโอกาสถามอะไรสดๆในซูมข้างหลังนะครับ
อืม
แต่ ยิ่งไปกว่านั้นครับ ถ้าเป็นบัตร VIP ครับ บัตรธรรมดา 690 บาท บัตร VIP 1,200 บาท สิทธิพิเศษจะมีมากกว่านั้นครับผม ก็คือ จะมีแค่ 300 ใบนะ แล้วก็จะได้จอยซูมแบบ
อืม
automatic เลยครับผม แล้วก็จะได้ร่วมเล่นเกม
อืม
ได้แบบร่วมสนุกต่างๆนะครับ และนอกจากนั้นครับ
อืม
ยังมีโอกาสได้สุ่มเป็นผู้โชคดี 2 นาทีครับ
อ
ได้เลือก
ืม
ระหว่างว่า เอ้ย คุณจะพูดกับใครนะครับ ระหว่างป๊อตกับข้าวตังหรือไม้กับท็อปแท็บครับ
อ่า
ซึ่งผู้โชคดี 60 คนนั้นน่ะ ก็จะเหมือนแบบ call ส่วนตัวเนาะอยากถามว่าแบบยังไงอะไรอย่างนี้
เออเออเออ อืม
ฟินๆกันไป ซึ่งราคาแบบ ราคา 1,200 บาทอะคุณได้แบบสิทธิ์ขนาดเนี้ยต้องซื้อแล้วป่ะ
ครบ อืม
ไม่ซื้อไม่ได้
เออขายของขายของ
ขายของนะครับ
<laughs>
คิดว่ามันหมดยัง
คิดว่าหมดแล้ว
ยังไม่หมดครับผม 1,200 บาทจะได้อะไรมากกว่านั้นอีก
เอาเหรอ
นั่นก็คือได้ group photo ครับผม โดย 10 คนเนี่ยก็จะได้ถ่ายรูปกับนักแสดง
อืม
4 คน
อ่า
ก็คือถ่ายผ่านซูมนั่นแหละ
อืม
เอาเหอะเป็น moment ที่ดี <laughs> ได้มีรูป
อย่างน้อยก็ได้มีรูปกลับไปบ้าน
เป็นความทรงจำดีๆนะครับ แล้วก็หมดโควิดเนี่ยหรือตามงานอีเวนต์เนี่ยเราค่อยแบบได้ไปเจอกันจริงๆ
เออ ใช่
คิดว่าหมดหรือยังครับ
คิดว่าหมดแล้วครับ
ใช่ครับ <laughs> หมดแล้วครับสิทธิ์ในครั้งนี้
<laughs>
ก็ มั่นใจครับว่า concert ในครั้งนี้จะเต็มที่แล้วก็เต็มอิ่มไปได้อย่างแน่นอนนะครับ
อืม
โดยงาน concert เน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับ จะมีจัดขึ้นวันที่ 27 กุมภาพันธ์เวลาบ่าย 3 โมงนะครับ ทางช่องทาง Thai Ticket Major Live นะครับ ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Thai Ticket Major ทุกสาขานะครับ
หรือว่าทางออนไลน์ครับผม www.thaiticketmajor.com ครับผม
ครับ บัตร VIP ก็ยังเหลือนะครับตอนนี้
ยังเหลืออยู่ใช่ไหม
ใช่ยังเหลือ
อืม
1,200 บาทเอง
เออ
นานๆทีเนาะแล้วก็เนี่ยผมได้ติดตาม IG น้องข้าวตัง
อืม อืมรู้แหละว่าชอบ
เออก็เห็นเนี่ยเมื่อวานเขาก็มาไลฟ์เว้ยเขามาไลฟ์สดแล้วก็แบบมาน่ารักอะเนาะก็
เออ อืม
ผมก็ไม่รู้เป็นไรคือจริงๆอะผมชอบเขาตั้งแต่ผมมาดูละครเขาตั้งแต่เขาเล่นอาตี๋ของผมก็แบบเขาคือใครวะแบบน่ารักน่ารักแต่ก็ยังแบบไม่ได้ถูกตกอะไรขนาดนั้นอะ
อืม อ่า
ก็ดูมาจนเรื่อยๆแบบผ่านที่เขาแบบแสดงเรื่องอะไรนะ Blacklist อะไรอย่างเงี้ยเรื่อง
อ่า
ก็มาขั้นกูใช่ไหมเออที่รับบทเป็นฟง
อืม อืม
คือผมแบบขอพูดเลยว่าตอนนั้นน่ะเขามาไลฟ์ตอนประมาณแบบตี 3ตี 4อะ
อืมอืม
มาไลฟ์แบบไม่พูดอะไรประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ
อืมอืม
มานั่งอยู่เฉยๆแล้วก็แบบมายิ้มผมก็ดูแล้วก็แบบเฮ้ยเหี้ยน่ารักมากแล้วผมก็ค้างมือถืออยู่อย่างนั้น1ชั่วโมงอะ
อืม
แล้วแบบว่าข้าวตังก็จะพูดแบบสวัสดีครับอย่างเงี้ยยังไม่นอนเหรอแล้วคือแบบพูดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบนั่งยิ้มดูไปแล้วก็แบบน่ารักจังวะทำไมแม่งน่ารักชิบหายเลยวะ
เออเออเออ
เออนี่แบบบ้ามากคือแล้วก็แบบว่าจำได้ว่า save คลิปอันนั้นไว้1ชั่วโมง แล้วก็ไม่น่าเชื่อครับมาจนถึงต้นหนชลธี
อ่า
ตกเต็มที่ก็คือ คลั่งรัก
ข้างรัก
รักน้องมาก
<laughs>
ก็นั่นแหละครับจะแย่งชิงบัตร VIP มาได้แล้วเรียบร้อยก็เห็นว่าน้องอ่ะซ้อมค่อนข้างหนัก
อืม อืม
น้องก็ตอนนี้ฝากติดตามผลงานนะครับ <laughs> เออตอนนี้เป็น
ติดตามผลงานอะไรครับ
fan meeting เนาะเดี๋ยวเราจะได้ fan meeting แล้วก็ฝากติดตามผลงานครับตอนนี้ก็จะมีละครซีรีส์นะครับช่อง
อ่า
GMM 25นะครับชื่อว่านิทานพันดาวครับ EP นี้ถ้าสมมุติเรา
อืม
on อันนี้ไปก็จะเข้าเป็น EP ที่4แล้วรับบทเป็นลองเทครับผม
อืม อืม
ก็เป็นหนุ่มน้อยน่ารักน่ารักนะครับลูกแบบผู้นำหมู่บ้านนะครับก็จะมีส่วนสำคัญในการเดินเรื่องนี้
อืม
พอสมควรเลยนะครับ
อืม
เป็นคนช่วยครูสีเทียนนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ในปีนี้ก็จะมีซีรีส์5515ครับ Never Too Late นะครับก็จะรับบทเป็นทรงพลครับโดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะพูดประมาณว่าคนน่ะอายุย้อนจาก55ย้อนหลังกลับไปเป็นอายุ15ปี
อืม อืม อืม
ไปอยู่ในโรงเรียนแล้วแบบว่าได้เจอเป็นกลุ่มเพื่อนอ่ะที่แบบว่าอายุลดลงไปเหมือนกันตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามชมแต่อย่างไรก็ตาม
อืม อืม อืม
fan meeting ครับผม
อืม
กันอีกทีนะครับจริงถามว่า GMMTV มาสปอนเราไหม
ไม่
ไม่แต่เราขายให้ GMMTV แบบเยอะมาก
ใช่
เข้าได้นะครับผม
<chuckles>
ก็กับต้นหนชลธี Let's See Live Fan Meeting นะครับคิดว่าไม่ผิดหวังครับก็จะได้เห็น4คนร้องเพลงเนาะ
อืม สนุกสนานกันไปมีชงมีโชว์มีอะไรหลายๆอย่าง
ใช่แล้วผมมาเตรียมคำถามไว้ จีบถามน้องเข้าตังแล้ว 2 นาทีนะ
จีบเลยเหรอ <chuckles>
ถ้าสมมุติว่าผมเป็นผู้โชคดีนะ
อืม
ปะป๊อจะไม่ได้คุยกับผม ผมจะคุยกับน้องเข้าตังอย่างเดียว
โอ้โห แรงมาก <laughs>
เฮ้ยตลกตลกเอ้ยผมพูดไปงั้นแหละ
อืม
แต่จริงๆก็นั่นแหละครับเรื่องจริงนะครับยังไงก็
อ่ะตอน <laughs> ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบว่าจะเป็นประสบการณ์ fan meeting แบบ virtual ของผมมาก่อนผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะแต่ผมก็คิดว่าทาง GMM Grammy ก็ทำออกมาได้ดีอยู่แล้วแล้วก็ทาง GMM TV ก็มี
อืม
Content Creator ที่ค่อนข้างแบบเรียกว่าไอเดียบรรเจิดเขาสามารถทำอะไรให้ดูแล้วแบบยิ้มตามไปได้กับ
อืม อืม
concert นี้
อืม
แน่นอน
ยังไงก็ติดตามกันได้นะครับ
ติดตามมาได้มีอะไรอยากเสริมไหมครับน้องปอน
ไม่มีครับเพราะรู้สึกว่าน่าจะเยอะมากเลย
เยอะมากแต่นี้ตอนนี้เราพูดไปแค่15นาทีเองนะ ก็คือ 7นาทีพูดที่เกาหลีเนาะ
<laughs>
fan meeting ต่างกับ concert อย่างไร
อีก 8 นาทีพูดขาย
คือพูดขายแล้วก็บอกรักน้องข้าวตังนะครับผม
อืมบอกว่าจะไปจีบน้องข้าวตังด้วยนะ <laughs> อ่ะสรุปแล้ว fan meeting ที่เกาหลีเนี่ยมันจะเหมือนกับที่ไทยมากน้อยแค่ไหนอ่ะอันนี้พี่มองไง
อ่ะ สรุปกล่าวสรุปแล้วกันด้วยช่วงโควิดอย่างเงี้ยก็จะมี fan meeting ที่เกาหลีที่จัดเป็นออนไลน์เหมือนกันครับก็อย่างเช่นอุ้ยหลายวงจัดมาแล้วแล้วก็มีคนไทยได้สิทธิ์ที่จะแบบว่า
อ่า
call กับศิลปินจริงๆ1 นาที2นาทีเหมือนกันแต่ไทยได้2นาทีน่าจะเยอะนะเพราะเกาหลีน่าจะบอกว่าได้แบบครึ่งนาทีกับ1นาทีแค่นั้นเอง
คอกับศิลปินเกาหลีเหรอ อืม อืม อ่า
ครับก็ได้ say hi ทักทายกันเนาะเตรียมภาษาเกาหลีกันให้พร้อมแต่ครั้งนี้เป็นภาษาไทยเนาะผ่าน
อืม
Zoom อีกแล้วเราก็กดอัด
อืม
record กันไว้เนาะแบบว่าเตรียมกล้องมือถือไว้อัดแล้วก็
อืม อืม
ตรงแบบโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ไว้
อืม
ไว้คุย
ฝึกพูดดินนะสลังเหตุแปลตรงตัวว่ารักไง
นานาอานาจอ
เออโจ อย่าลองอย่าลองเยอะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> แกไม่เหมือนกันแกไม่เหมือนกัน
อ๋อหยุดหยุด <laughs> โอเคขอโทษครับแกมมี่เหมือนกันว่าแกมมี่เหมือนกันไม่เป็นไร
นะ
ก็
อืม
ฝากขายอีกรอบนะครับผมช่วยกันซื้อช่วยกันอุดหนุนได้นะครับ thaiticketmajor.com ครับฝากปาป๊อตนะครับผมแล้วก็ฝากน้องข้าวตังสุดที่รักและน่ารักที่สุด
รู้แล้วรู้แล้วว่ารัก
<laughs> ไว้ด้วยนะครับก็ ยังไง EP นี้ก็หวังว่ากลับมาให้แฟนๆเหล้าเกาหลีได้หายคิดถึง
ครับ
ไม่มากก็น้อยนะครับตอนต่อไปถ้าห้องอัดมันมาแล้วก็จะกลับไปอัดในห้องอัดนะครับ EP นี้ถ้าสมมุติว่ามี noise อะไรเยอะไปก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับผมเพราะว่าไม่สามารถไปอัดที่ห้องอัดได้จริงๆนะครับ
ครับ ครับผม
วันนี้
ลาไปก่อนครับผม
ลาไปก่อน ต้นหนชลธีนะครับ
ยังไม่จบอีก
แฟนมีตอย่าลืมนะครับผม Let's See Live Fan Meeting 27 กุมภานี้บ่าย
<laughs>
3อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจส่องสื่อนะครับแล้วก็แชร์ทวิตนี้แชร์
กด ส่งสื่อ แชร์พอดแคสต์นี้
พอดแคสต์นี้ไปถึงเข้าตังธนวัฒน์นะครับผม
ครับ
หวังว่าจะมีแฟนคลับเข้าตังหลงมา ทวิตนะครับผม
เดี๋ยวจะทำรูปปกเป็นรูปน้องข้าวตัง
แน่นอน
<laughs> สนองนีดพูด
สนองนี้ใช่สนองนี้
เออ
หวังว่าน้องน้องข้าวตังสู้ๆนะครับ ก็
จ้า
สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้แล้วก็จะเป็นแฟนคลับที่ดีนะครับ
แฟนคลับแฟนคลับ
แฟนคลับได้ไหมครับผมไม่อยากเป็นแฟนไม่อยากเป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับได้ไหมเออน้องข้าวตังตอบในใจแล้วกันนะครับ
แฟนคลับ เกลียดอ่ะ <laughs> ไม่เคยจัดพอดแคสต์อะไรที่รู้สึกเกลียดขนาดนี้มาก่อนเลย
<laughs> น้องข้าวตังฝากไปฟังตอนอื่นๆด้วยนะครับตอนอื่นๆจัดค่อนข้างดีครับแต่ตอนนี้จัดในการข้างรักนะครับผมก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ตอนอื่นๆก็ดีมากนะครับผม
ครับอย่างเช่นตอนที่
ตอน
เราคุยเรื่อง series y อะไรอย่างเงี้ย
ซี series y ที่แบบว่าเปรียบเทียบ LGBT หรือว่าเราไปฟังผลงานเก่าๆเราได้อย่างเช่น
อ่า เออ
ซีรีส์ที่ GMMTV อ่ะเอามาทำกับเอามาทำรีเมคของเวอร์ชันเกาหลีอ่ะปังหรือพัง
อ่าใช่อันนี้ก็นะ
ชมไว้เยอะเลยชมคุณคริสพิรวัตรไว้เยอะมาก
อืมคนก็หลงเข้ามาฟังเยอะมาก
ฟังเยอะมากอยากจะบอกว่า
ใช่
พูดถึงพอดแคสต์เราก็คือ ดึงช่อง The Modernist เนี่ยขึ้นไป top 100ประเทศเลยนะรอบนึงแล้วก็พอดแคสต์ตอนที่เป็นเหล้าเกาหลีลงเนี่ยก็คือขึ้นสูงที่สุดก็คือตอน2ของหมวดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ตั้งใจมาอัดก็คือเพื่อให้น้องข้าวตังเลยโดยเฉพาะ
ใช่ ใช่ <laughs> วนกลับไปน้องข้าวตังได้ไงอ่ะ
น้องข้าวตังอีกแล้วนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
เออ
IG น้องข้าวตังครับ KHOTUNGG นะครับก็จะล้านฟอลแล้วฝากด้วยครับ
โอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ลาเลยครับสวัสดีครับ